ชาววันจันทร์จ้ะ ได้ไพ่แหงแมนนะคนห้อยหัวตกงานเครียดคิดมากชอบวิถีแบบเดิมๆชอบกินอะไรแบบเดิมๆชอบทำอะไรแบบเดิมๆบางทีก็เซ็งเหมือนกัน เป็นเดือนที่คุณต้องอดทน เพื่อคนอื่นต้องสละชีพไม่ใช่สละตัวเองเพื่องานนะใครตกงานอยู่นะคะเดือนนี้อาจจะมีปัญหาขลุกขลักเรื่องงานต้องปรับปรุงแก้ไขเปลี่ยนวิธีคิดเปลี่ยนวิธีทำหาช่องทางใหม่ๆหน่อยจะดีประตูเงินดีได้ไพ่สตาร์มีโอกาสมีโชคประตูรักก็เปิดจ้ะ คนโสดมีโอกาสลุ้นลงจากคานนะคะเป็นยังไง นะคะแต่คนมีคู่อยู่แล้วเขาบอกว่าบางทีจะมีฟีลน้อยอกน้อยใจแฟนนะ บางทีก็ทุกข์ใจ เอายังไงดีแฟนไปปันใจให้งานให้เงินให้อะไรอย่างอื่นไม่สนใจเราหรือแฟนไปมีคนอื่นหรือเปล่า นะคะใครที่กำลังวางแผนในเรื่องของการใช้ชีวิตในเรื่องของการแต่งงานใช้ชีวิตร่วมกันหรือทำอะไรร่วมกันในช่วงเดือนนี้ถือว่าโดดเด่นแต่คุณก็ต้องเปลี่ยนตัวเองด้วยเหมือนกันอย่าจริงจังกับทุกเรื่องมันจะทำให้เครียดเนาะส่วนใครที่กำลังมองหาอาชีพใหม่ๆไปสมัครงานมีจังหวะได้งาน แล้วคนที่กำลังรู้สึกว่าเอ๊ะอยากจะเปลี่ยนอะไรหรืออยากจะทำอะไรเพิ่มเติมในช่วงเนี้ยมันขึ้นเลยว่ามันเป็นจังหวะดีมีโอกาส เข้ามาแต่ที่เหลืออยู่ที่การปรับเปลี่ยนตัวเองเปลี่ยนวิธีคิดและความขยันจ้ะนะคะเนาะสู้ๆนะ เงินดีแล้วกันนะเงินนี่มีโชคแล้วกันมองหา เดินทาง นะคะส่องโทรศัพท์มือถือกระจายกำลังคิดในเรื่องของการทำนู่นทำนี่คิดหลายอย่าง คงไม่ได้จ้องจับผิดแฟนใช่ไหม นะคะเนาะเดี๋ยวได้รับข่าวดี ดูนั่นดูนี่ แล้วซื้อดูนั่นดูนี่แล้วยิ้มกรุบกริบ ส่องนั่นส่องนี่แล้วยิ้มพิมพ์ใจเอาช่วงใกล้ๆนี้ก่อนเนาะ ช่วงนี้รู้สึกว่าจะแฮปปี้อยู่เหมือนกันบางคนไม่ยุ่งกับใครจ้องโทรศัพท์มือถือซุ่มทำงานอย่างเดียวหรือมีความสุขกับมุมส่วนตัวของตัวเองต้องหันไปดูแฟนหันไปดูลูกหันไปดูคนใกล้ๆด้วยนะเดี๋ยวหันมาอีกทีนึงเอ๊ะทำไมตกข่าวอะไรหรือเปล่านะคะเนาะ ตำแหน่งพ่อตำแหน่งหัวหน้า ดี กำลังคิดถึงเรื่องของการพัฒนาตัวเองเรื่องของการลงทุนหรือหาอะไรทำตำแหน่งแฟนแฟนหันหลังให้อ่ะ แฟนบ้างานแฟนบ้าพลังแฟนพูดแรง แต่เขาก็ขยันในเรื่องของการทำงานนะถ้าเขาตั้งใจทำงานอ่ะพี่หวานก็มองว่าให้กำลังใจเขาเถอะ แต่ถ้าเกิดว่ามีอะไรลับๆล่อๆเราก็ต้องไม่เหวี่ยงนะเราก็ต้องเนียนๆไป อะไรอย่างเงี้ย ใส่ใจดูแลสักนิดนึงตำแหน่งบริวารลูกเต้าไม่ค่อยดีเขาอาจจะป่วย ตัวเราเองก็อาจจะป่วยด้วยเหมือนกันบางทีมันเส้นตึงขาตึงปวดหัวปวดกล้ามเนื้อช่องท้องมีปัญหาอารมณ์เนี้ยมันมีเหมือนแบบอาการ เหมือนดีไม่สุดอะ ถ้าป่วยอยู่มันก็บอกว่าบางทีมันอาจจะต้อง ใช้ช้อยอื่นมาช่วยในการรักษากินยาอย่างเดียวอาจจะไม่ได้ดูแลตัวเองนิดนึงนะคะเนาะงานเด่นจ้ะ เพราะฉะนั้นเป็นจังหวะเรื่องงานใหม่นะถ้าตกงานอยู่ถึงเวลาที่ต้องโชว์ความสามารถ ถ้ามีปัญหาเรื่องงานอย่างที่พี่หวานบอกก็ต้องปรับ ทำอะไรอยู่ก็ต้องปรับเพราะมันเป็นจังหวะที่ถึงเวลาแล้วที่ต้องใช้ความสามารถของตัวเองหรือต้องหาความรู้ใหม่ๆเพิ่มเพื่อที่จะพัฒนางานพัฒนาเงินให้ดีขึ้นเนาะ สัปดาห์ที่1ประตูดวงเปิดใครกำลังคิดที่จะขยายตลาดใครกำลังคิดเดินทางไปต่างประเทศใครคิดจะซื้อเสื้อผ้าใหม่ของใหม่หรือกำลังคิดจะไปทำผมใหม่ทำสวยทำให้ตัวเองดูดีขึ้นทำได้ ต้นสัปดาห์มาเปิดประตูดวงดีเลยสัปดาห์ที่2ประตูก็เปิด เป็นผู้ชายด้วย เป็นตำแหน่งบ้านด้วยเป็นตำแหน่งงานร้านค้าด้วยใครที่ทำงานเกี่ยวกับผู้ชายงานต่างแดนงานออนไลน์โอเคนะ แต่ระวังสุขภาพให้มากเนาะบางทีไพ่เสียใบแรกเนี่ยเราอาจจะไม่ได้เสียหายอะไรหรอกนะแต่อาจจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพก็ได้นะคะสัปดาห์ที่3ประตูเปิดเปิดตู้เงินด้วยสัปดาห์นี้เกี่ยวพันเกี่ยวข้องกับคนเก่งคนมีอำนาจหรือคุณกำลังคิดที่จะลงทุนหรือคิดจะ up level ตัวเองให้ดีขึ้น นะคะ เนาะส่วนคุณพ่อคุณแม่ทั่วไปก็ช่วงนี้ก็กำลังคิดอยากจะลงทุนทำนู่นทำนี่ให้ได้เงินค่าขนมให้มาช้อปปิ้งพอให้ได้ทำอะไรให้กรุบกริบก็ต้องดูให้ดีประตูสัปดาห์ที่4ก็ประตูเปิด เดือนนี้ถือว่าดีนะคะมีดวงที่หลายๆคนจะได้ของขวัญของฝากของที่ชื่นใจติดขัดมีปัญหาจะมีคนเมตตาช่วยเหลือแต่หลายๆคนก็กำลังคิดที่จะลงทุนกำลังคิดที่จะไปทำโรงทานกำลังคิดที่จะทำนู่นทำนี่ เพื่อคนในครอบครัวเพื่อตัวเองเพื่อใครก็ได้อันนี้ดีนะ ถามว่าดีไหมดีแต่ว่าก็ต้องปรับปรุงตัวเองนะต้องหาข้อมูลให้พร้อม แฟนจะเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งมีใครอยู่ไกลแฟนไหม <laughs> แฟนช่วงนี้เขาก็จะแบบเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งเบื่องานบ้างเบื่อคนบ้างเบื่อเราบ้างเป็น feel แบบนี้นะเพราะฉะนั้นคุณต้องให้กำลังใจแฟนเยอะๆนะอย่าไปจ้องจับผิดกันนะคะในดวงมันบอกว่าช่วงเนี้ยถ้าแฟนไปทุ่มซุ่มทำอะไรสักอย่างแล้วคุณงอนเยอะๆเนี่ยบางคนแฟนจะมีอะไรมาทำให้เราชื่นอกชื่นใจ แต่ถ้าคุณก็เหวี่ยงแฟนพูดไม่น่ารักกับแฟนก็ต้องระวังจะมีปัญหากันเพราะคนอื่นด้วยเหมือนกันนะคะงานเนี่ยถ้าใคร จะเปลี่ยนงาน เปลี่ยนได้ สมัครเอาไว้เลยหลายๆที่จะมีงานเข้ามาให้เลือกถ้าตกงานอยู่ไม่ปฏิเสธใครชวนไปทำอะไรเรียกไปทำอะไรหรือทำอะไรได้ก่อนพอให้ได้ค่าน้ำค่าไฟอย่าเพิ่งไปคิดอะไรไกลๆทำไปก่อนเลยจ้ะดีเนาะ นะคะนะมันจะมีเพื่อนร่วมงานบางคนที่เขาออกจากงานเขาย้ายงาน แล้วเรารู้สึกว่าอยากจะเปลี่ยนอยากจะย้ายตามเขาด้วยหรือรู้สึกว่าเฮ้ยอึดอัดใจจังเลยเดอะแก๊งหายไปไม่ต้องไปตามเขาเอาที่ตัวเราออกเราก่อนเนาะนะคะเนาะส่วนใครที่หัวหน้าย้ายคนอื่นย้ายหรือจำเป็นต้องโยกย้ายปรับเปลี่ยนงานหรือต้องเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆในนี้มันบอกว่าปรับตัวสักนิดนึงมันจะมี feel ที่แบบอาจจะรู้สึกน้อยอกน้อยใจคนที่ทำงานด้วยอาจจะรู้สึกว่ายังไม่เข้าพวกปรับตัวสักนิดนึงถือว่ามีโอกาสเป็นไปได้ดีอะว่ามันจะอยู่ต่อมันจะหรือจะเปลี่ยนไปอะไรยังไงเนาะนะคะจะมีคนเมตตา เนาะเงินเดือนนี้อ่ะมันดีก็จริงแต่ว่าค่าใช้จ่ายค่อนข้างจะเยอะอาจจะหมดไปเกี่ยวกับของเสื้อผ้าที่อยากได้คิดว่าจะเอามาซื้อไว้ก่อนแล้วจะใช้ทำอะไรนะอย่ารีบนะบางคนก็หมดไปกับการต่อเติมบ้านการทำบ้านการซื้อที่การทำให้คนในครอบครัวก็ได้หมดเหมือนกันแต่ก็ต้องบริหารจัดการให้ดีเพราะช่วงที่ผ่านมาเนี่ยหลายๆคนก็รู้สึกว่าเงินมันออกอย่างเดียวเลยเพราะฉะนั้นถ้าจะซื้อของชิ้นใหญ่ คิดให้ดีเนาะถ้าลงทุนอะไรเสี่ยงๆต้องใช้เวลาแต่ถ้าหวังเรื่องความโชคดีเดือนนี้มีลุ้นจ้ะนะคะนะซื้อขำๆพอนะซื้อมาจากเด็กคนหนึ่ง ถ้าซื้อขำๆซื้อน้อยๆกรุบกริบได้เรื่อยๆนะคะเนาะอ่ะมานะคะ ความรักบอกไปแล้วเนาะเรื่องงานเรื่องอะไรอย่างนี้ก็บอกไปแล้วด้วยเหมือนกันเดือนนี้เป็นเดือนแห่งการโชว์ความสามารถ มาถึงทางที่ต้องเลือกแล้วว่าฉันจะเป็นยังไงฉันจะเป็นแบบไหนถ้าทำมาสักพักหนึ่งอ่ะจะรู้แนวตัวเอง นะคะขยันจะเป็นจังหวะที่หลายๆคนจะมีงาน2งานจะมีเงิน2ทางเข้ามาเนาะ นะคะมาต่อนะจ๊ะสีเสริมดวงสุขภาพช่วงนี้ระวังปวดหลังปวดเอวเดือนนี้ปวดหลังปวดเอวสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองช่วยเหลือดีนะคะข่าวดีของที่จะชื่นอกชื่นใจหรือใครงอนเราเขาจะมาง้อเราหรือเขาจะมาเราจะไปง้อเขาจังหวะนี้ก็ได้เนาะดีตั้งแต่สัปดาห์ที่1ยันสัปดาห์ที่4เลยจ้ะ สีเสริมดวงนะคะเป็นโทนฟ้านะโทนเขียวแซมน้ำตาลไปได้ ช่วงเนี้ย ถ้ามีปัญหาอะไรก็ตามนะ จะบอกเลยว่าคุยกับคนอื่นให้น้อยๆตั้งใจทำงานของเราแก้ไป คุยกับคนอื่นน้อยงานคุณจะดีเงินคุณจะดี สุขภาพจิตคุณจะดีด้วยถือว่าเป็นการแก้เคล็ดดวงในช่วงเดือนนี้นะ สู้ๆค่ะกินข้าวยังคะยังค่ะ <laughs> กินอันอื่นก่อนนะกินกาแฟก่อนนะคะ เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสู้ๆนิดนึงแต่ยังไงพี่หวานมองว่ามันยังโอเคอยู่ถ้าใครชีวิตแย่แย่แย่สะดุดติดมาตลอดเลยพี่หวานจะบอกเลยว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่ทุกอย่างเริ่มเข้าที่แล้วนะ อย่างช้าๆเนี่ยหลังวันที่17ไปเนี่ยเริ่มโอเคแล้วคุณจะมีทางออกคุณจะมีทางเลือกคุณจะมีจังหวะที่ดีเข้ามาในชีวิต นะคะนะเลขเอ๊ะ อ๋อก่อนหน้านี้บอกเลขไปแล้วเนาะพี่หวานก็ชอบลืม6 1 6 1 8ติด0ไปสักหน่อยก็ได้0กับ8นี่เขาก็ว่าตัวเดียวกันเนาะ นะคะครบจ้ะเดือนนี้ให้ดวงคุณเปิดเกือบ 100% เลยนะอ๋อจริงๆแต่พลังเราเนี่ยในนี้มันบอกว่าให้อดทนค่อยทำไปโตช้าๆดีช้าๆรวยช้าๆมันมั่นคงนะ แต่มั่นคงอะอารมณ์นี้นะคะครบจ้ะ มีดวงลงจากคานนะคะตัวเองในดวงเนี่ยมันบอกเลยว่าเดี๋ยวจะมีคนมาชวนไปกินข้าวอยู่ดีก็มีคนมาทักมาคุยอยู่ดีก็แทรกซึมเข้ามาในชีวิตทั้งคนเก่งเรื่องงานทั้งคนที่ หล่อรวย สวยดูดีแต่ดูให้ดีด้วยเหมือนกันคนสมัยนี้เนี่ยเชื่อไม่ได้นะคะเชื่อไม่ได้ทั้งหมดจะบอกแบบนั้นก็ไม่ได้เดี๋ยวจะโดนเขาตำหนิเอานะ